ล่าสุดนะครับ ประเทศไทยทำถึงจริงๆ สวนสาธารณะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ ฝรั่งต่างชาติก็เยอะนะครับ มา คนไทยก็หลาย ไม่มีวัยรุ่นก่อกวนนะครับ เหมือนเมื่อก่อนเนาะ ที่ว่าชาวพม่ามาทำสกปรกเนาะ ไม่มีนะครับ สะอาดงามตาขยะไม่มี ขนาดคนเดินเยอะๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่กลางสวนเบญจกิตินะครับ วันนี้จะพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ไปอัปเดตสกายวอล์กนะครับ กลางป่านะครับ ประเทศไทยไอเดียสุดเจ๋งนะครับ ทำสกายวอล์กกลางป่า ตรงสวนสาธารณะว่าผู้คนจะมาเที่ยวเยอะขนาดไหนไปรับชมกันนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราเดินมาจากสวนเบญจกิติหรือว่าแยกอโศกนะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นนะครับ ทางขึ้นมาเนาะ ฝรั่งต่างชาติเห็นไหม ฝรั่งต่างชาติเอาจักรยานมา ขนาดมืด มืดแล้ว มืดแล้วก็ยังทุ่ม ทุ่มกว่าแล้วเนาะ ก็ยังมีคนมาเต็มอยู่ที่นี่เนาะ เข้าไปเบิ่งสกายวอล์กกลางป่านำกันนะครับ คนมาออกวิ่งออกกำลังกายเนาะ ที่สวนเบญจกิตินะครับ เต็มถนนเห็นไหม เต็มมาก พี่ๆเอ้ย ประเทศไทย เยอะจริงๆ
เฮ้ยว่าใช่อ่ะ สุดยอดเลย เราต้องเลี้ยวซ้ายหรือตรง
ป๊าด กลางคืนสวยงามเนาะ ชาวต่างชาติมาเดินเยอะ ที่นี่เป็นที่ออกกำลังกายนะครับ สองแม่ลูกพลังเนาะ ก็ขับจักรยาน เขาเรียกอะไรเนาะอันนี้ จักรยานคันเล็กๆนี่ เห็นไหม ตรงทางขึ้น ทางขึ้นสวน ว้าว ล่าสุดพี่ๆเอ้ยนะครับ สกายวอล์กกลางป่ากลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้วเห็นไหม ฝรั่งต่างชาติติดใจ อ๋อ แต่ขนาดทางขึ้นนี่ พูดจาภาษาต่างชาติทั้งนั้น โอ้โห เชื่อที่แต่มืดเนาะมาแบบมันมืด มืดแต่ว่าคนเต็ม ถ้ามากลางวันนี่บอกเลยจะได้บรรยากาศแบบวิวสวยกว่านี้อีก นี่มันมืดเห็นแต่ใน ในนี้เนาะ
แอลสวยมากแล้วตอนแบบไม่ของแบบ
ผู้คนมาถ่ายรูปเยอะนะครับพี่ๆ ยิ่งมืดยิ่งหลั่งไหลกันมา ปาตะสวายวอล์กกลางกว่าประเทศไทย มีแต่นักท่องเที่ยว โอ้สะอาดงามตาเนาะไม่มีขยะเด้อนะครับพี่ๆถ้ามองไปตรงนี้เนาะเพิ่นก็จัดทำลานเล่น ลานพักผ่อนเนาะนั่งนอนบางคนก็เอาเสื่อมานอนก็มีเนาะสงสัยเป็นชาวต่างชาติเหมือนกันนะนอนตรงนั้นเห็นไหมนอนเล่นสบายชิลๆเลยเนาะประเทศไทยไม่มีใครห้ามไม่มีใครบังคับเนาะต่างชาตินอนสบายสุดยอดผู้คนเด้เนาะครับเต็มเต็มจริงๆที่นี่ปลอดไฟนะครับประเทศไทยเนาะปลอดไฟมากถ้าไม่ปลอดไฟจริงคงไม่มาเดินกันกลางค่ำกลางคืนแบบนี้แน่นอนเนาะเห็นไหมนี่เดินกันกลางคืนแบบสบายสบายเนาะนักท่องเที่ยวเต็มหมดพูดจาภาษาต่างชาติทั้งนั้นตอนนี้กลางกรุงเทพประเทศไทยนะครับไอเดียเจ๋งจริงๆนะครับขึ้นมาเดินแบบไม่ต้องเดินพื้นดินแล้วเนาะประเทศไทยทางไกลๆก็เดินสกายวอล์กไหมเต็มไปหมดความสวยงามโอ้สุดยอดนี่ขนาดมืดแล้วเนาะ นี่เป็นสกายวอล์กสวนเบญจกิตินะครับ พี่ๆสวนที่สามารถเชื่อมต่อกับสวนลุมพินีได้นะข้างล่างก็เป็นที่เดิน ที่เดินเนาะ ข้างบนก็เป็นสกายวอล์ก ล่าสุดนะครับ ประเทศไทยทำถึงจริงๆสวนสาธารณะกลายเป็นที่ท่องเที่ยวไปแล้วนะครับ ฝรั่งต่างชาติก็เยอะนะครับมา คนไทยก็หลาย ไม่มีวัยรุ่นก่อกวนนะครับ เหมือนเมื่อก่อนเนาะ ที่ว่าชาวพม่ามาทำสกปรกเนาะ ไม่มีนะครับ สะอาดงามตาขยะไม่มี ขนาดคนเดินเยอะๆ
เออขายดีเลยแน่นอน
โอ้ สวยมาก นี่ครับฝรั่งถูกใจ ติดใจประเทศไทยเนาะ ตามมาเที่ยวทุกจุดทุกมุม มุมนี้สวยเนาะก็จะเป็น โครงการแสนล้านวันแบงคอกนะครับ ที่ข้างสวนลุมพินี ถนนวิทยุ อยู่ที่มันมืดขนาดนี้คนก็ยังเต็มเนาะ ติดใจความสวยงามของเมืองไทย อ๋อ คนเต็มสกายวอล์ก โอ้ ในสวนก็สว่างเต็มไปหมดเนาะ สว่างมาก สวยงาม
ถ้าคนที่กินยาแบบเขา ไปเรือแบบนี้มันยากเพราะว่าสมมติว่าเราเราเป็น
ที่นี่สุดสวยจริงๆเนาะ ถ้ามองกลับหลังก็จะเห็น นักท่องเที่ยวขึ้นลงขึ้นลงอยู่เนาะ มาไม่ขาดสายนะครับที่นี่ สุดยอด ประเทศไทย ความสวยงาม ขนาดกลางป่ายังทำขนาดนี้ ไอเดียสุดเจ๋งจริงๆนะครับ มองรอบๆเปรียบเสมือนป่ากลางกรุงเลยเนาะ อันนี้เป็นป่าใหญ่มาก กลางกรุงกว้างใหญ่ โอเคนะครับพี่ๆสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็พาขึ้นมาชมนะครับถึงกลางสวนให้ได้รับชมส่ำนี้ก่อนนะครับ หากชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้สนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ